สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คลิปนี้พบกับมังกรปากน้ำโพ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งปะทะกับโทมัส คาร์เพนเตอร์ ขุนศึกเมืองผู้ดี นักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คือไฟท์แรกที่เจอกัน ในศึกไทยไฟท์เขาอ้อที่ Phatthalung กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม กำหนด สาม ยกยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง ไฟท์ที่สองอย่าลืมนะ หลังจากชมไฟท์นี้เสร็จก็จะมีคลิปไฟท์ที่สองต่อ โอเคนะ <laughs> เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไหว้ครูกันอ่ะก่อนไหว้ครู มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวย โทมัส คาร์เพนเตอร์ ขุนศึกเมืองผู้ดี นักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ชกมา แปดสิบสี่ ครั้งชนะ หกสิบเจ็ด แพ้ สิบห้า เสมอ สอง สูงยาวเขาดี ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร แม่ อย่างนี้ เต็งหนึ่งของเราเสียเปรียบ เสียเปรียบเท่าไหร่ แค่ หก เซน ไม่มีปัญหา ส่วนเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง มังกรปากน้ำโพ อายุ ยี่สิบเก้า ปีเท่ากัน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมเท่ากัน ชกมา หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง ชนะ แปดสิบหก แพ้ สิบสี่ เสมอ สี่ เต็งหนึ่ง เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์มีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ว่า เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ดปากน้ำโพ อืมแล้วก็เป็น เต็งหนึ่งอ้าวไหว้ครูเสร็จเรียบร้อย การผู้กิจพรามประยุนเรียกนักมวยทั้งคู่มาสู่กลางเวที ตกลงกติกาโน่นนี่นั่นไปเข้ามุมไปเตรียมถอดมงคล มุมใครก็มุมมัน ได้สังเกตภาษาอังกฤษที่ หน้าอกของเต็งหนึ่งไหม มีสองบรรทัด บรรทัดแรก ก็จะเขียนว่าเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง อ่า บรรทัดที่สองชื่อจริงเสียงจริงเอกพันธ์สมบูรณ์ทรัพย์ สั่นตัว มาลองปองแปงงองแงงงองแงงมาลิงกิงกองสระนอกองแกงมานองมาเนงมับ นะ คาถาก็ว่ากันไปเนาะคุณคำปอย คาถานี้มันมาจากไหนก็รู้รู้คุ้นๆกันอยู่ นะตามสื่อ เพลงมวยเอ้ย เพลงนั่นแหละอ้าวไม่ว่ากันอาจารย์ภูกิจพรามประยูรสับมือชกยกแรกแหกหมานยากระพริบตาครับพี่น้องตอนนี้ผมง่วงแล้วมันห้าทุ่มแล้วนี่อ้าวไม่ว่ากันสูงยาวเขาดีกางเกงดำเขาแหละโทมัส ไม่ใช่โทมัสอันวา อันวาเอดิสันอันนี้โทมัสอะไรเนี่ยโทมัสคาร์เพนเตอร์ <laughs> ยังไงเด้งหนึ่งกางเกงดำครับแม่เสือยิ้มยากผมให้ฉายาเสือยิ้มยาก ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจหน้านี้แหละครับหน้าเดิมคนหน้าเดิม ยิ้มยากโอ้โหยังไงต่อยังไงต่อแต่น่าเสียดายนะตอนที่เต็งหนึ่งเข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพในวันวาเลนไทน์แม่ พลาดท่าไปซะนั่นอ่ายังไงอย่าเพิ่งไปพูดคุณคำปอยดูคู่นี้ก่อน ยังไงกันแน่เอาสิเอาสิเต็งหนึ่งอืม มวยหมัดหนักแหมน็อกเอาท์นี่มาไม่รู้กี่ครั้งอ่าอีกครั้งอีกคนหนึ่งก็คือปตทที่จะตามไปที่วันแชมเปี้ยนชิพประมาณเดือนพฤษภาครับพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจ อำลา อำลาจากไทยไฟของเราไปอายุการ อยู่น่าจะเจ็ดถึงแปดปีนะแต่เต็งหนึ่งนี่หมดอายุก่อน หมายถึงว่า จบสัญญาสิบปีนั่นเองเอายังไงต่อเต็งหนึ่งขยับเข้าหา อืม เดี๋ยวมีเพื่อนเข้าไปเป็นกำลังใจกันเอา ยังไงต่อแม่วันนั้นเราดูในวันแชมเปี้ยนชิพนะวันที่สิบสี่กุมภานั่นเอง ที่ผ่านมาเตะขาขาเขาจะลากอยู่แล้วโอ้โหหมัดเดียวใส่พุงกะทิที่กระตือกหลบไม่ทันโอ้โหยังไงขึ้นไหมขึ้นไหมอ้าวโอ้โหนอนเลยหมอนอยู่ไหนครับหมอนเนี่ยขอหมอนเนี่ยโอ้เรียบร้อยโรงเรียนปตเอ้ยโรงเรียนเต็งหนึ่งไป แม่ไปเร็วมาเร็วบอกแล้วว่าอย่ากระพริบตา อืมสุดยอด หมัดหนักอยู่ตรงนี้แต่ไปที่โน่นนะครับโอ้โหวันแชมเปี้ยนชิพต้นยกแรกเนี่ยเต็งหนึ่งเตะขาลากเลยนะเนี่ย คู่ชกเตะขาลากแต่ทำไมไม่เตะต่อเนื่องถ้าเตะอีกสักสิบดอกเนี่ยนะผมว่าลงยังไงก็ลงแม่ไป รอ สวนหมัดกันในแรกหมัดเอาอาจารย์เจรศักดิ์ปุปาชาติดึงขึ้นมาบริกรรม ตรวจระดับเบื้องต้น ปฐมพยาบาลกันไปยังไงมีสโลไหมเอามีมีก็ดูป๊อกเข้าไปขี้กระตือกหลบไม่ทันหมัดไหนนั่นในบัดนี่เองโอ้โห ในช่วงที่หายใจเข้าหรือหายใจออกแต่หายใจไม่ทันขอนอนก่อน โอ้โห ยังไงปักโอ้ยเป็นลางบอกเหตุว่าหมัดนี้ ก็ยังไม่ลงจับขาอย่าไถนานะอย่าไถนาไม่ใช่นำขบวน <laughs> ปักเข้าไป ถากถากเข้าไปโอ้โหลูกลูกครึ่งไทยอังกฤษนะเนี่ยแม่เป็นไทย พ่อเป็นชาวอังกฤษโอ้โห คนมีศักดิ์ศรีจริงๆอ่ะอย่างสวยงามเลยข้างหลังอ่ะ มีรูปอะไรมั่งยังไงศักดิ์ศรีไม่สนเต็งหนึ่งไม่มีศักดิ์ศรีเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรีนะเต็งหนึ่งมีแต่ศักดิ์ขาวดำ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเอาสิเอาสิ เป็นอันว่าเอาคุณเดียวคุณเป๊กอยู่ไหนครับช่วยหน่อย
ผู้ชนะของเรานะแชมป์ในรุ่นนี้นะครับได้แก่ The winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ